ขำให้เต็มที่ขี้เต็มเกง
ใช่
โอเคเอาละครับยินดีต้อนรับ
ไป
เข้าสู่เกม Counter Strike CS:GO นะครับผมในโหมด Hide and Seek ที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมตอนนี้ก็มีผมแอมเดอะแฟตนะครับผมแล้วก็พี่แจ็ค
วิ่ง
นะแล้วก็พี่อ่านพี่ไทย พี่พีทแล้วก็พี่แฮกนะครับผมไล่เรียงลงมาเป็นลำดับขั้นตอน นะครับผม
ไอ้ตำรวจลงตอนไหนวะเพื่อน
4 นาที
โอ้อีกนานนะไปเดินเล่นเนี่ย
ว้าไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs> ไอ้อยู่แถวนั้น
สัตว์
อยู่แถวนั้น
มึงจะยิงกูหาป้องหน้าสั่นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่แบบมันโอ้โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไทยอย่าเพิ่ง
ไปแล้ว
อ้าว
ไปอยู่แล้ว
โย่
โอ้ยเหี้ยหนีไม่ติด
<laughs> ไอ้
เหี้ยไทยหนี
ยี่ไทยไปไหนแล้ววะโอ้ยอมว่ะ
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แก๊กแก๊ก
เจอ
ใครอยู่ห้องมืดลงมานี่เจอเลยวิ่ง
กุกกักก๊อกแก๊ก หัวแตก
ง่วงเลย
ไอ้เหี้ย
สุดท้ายก็เจ็ก
มึงจะออกทำไมล่ะ
เสร็จแจ็ค ในนี้ไม่ปลอดภัยกูบอกเลยแกเฮ้ย
ลงมาแล้วนะ
มีทางนี้ด้วยแจ็ค
ลงได้แล้วลงได้แล้ว
ดูดิ
อย่า
แล้วเอ้ย
จังหวะกันโอดนี้เลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยพ่อมึงตาย
เหี้ย กูว่าตาย ตายแน่ๆ
นี่ รออยู่นี่พอเขาเข้ามาปุ๊บก็
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อยู่ในถังเหรอ
เรายิงไม่ได้เพื่อนเรายิงไม่ได้เรายิงไม่ได้
พอเขาเข้ามาแล้วก็ทะลุออกไป
ฮะ
ตรงไหนทะลุคืออะไรตรงทะลุทะลุ
เฮ้ยไอ้ไทยมันรู้ไอ้เหี้ย
ทะลุ
บ้านเหรอ
ชิบหายแล้ว
มีตั้งหลายห้อง
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยต้องขึ้นท่อดิเพื่อน
ขึ้นได้
ไหนท่อวะ
เอ๊ะคืนท่อด้วยเหรอ
ไป ออก
ท่อด้วยเหรอ
ออกดิออกดิมึงอย่าทำเสียงตะกูตะกักเลยนะ อย่าเลยนะอย่านะ
มีเหรียญปะวะ
แจ็คหลังโห
แจ็คไม่ไหวแล้วขอขี้ก่อน
นี่ก่อนนะโอ้ยเหี้ย มีอารมณ์ขี้ มีเชิดหน้าขึ้นเลย
อุ้ย เฮ้ยอย่าทำสิ
กุกกักกุกกักอยู่เนี่ย
อุ้ย
กูมีวิธีเลย
ใครพันอะไรวะ แจ็ค
บนหัวด้วยเหรอ
แจ็ค ไกลมาก สัญญาณมันใกล้มาก
ห้องลับเหรอ
แจ็คขึ้นขึ้นกระโดดขึ้นโดด
บูทบูทบูท
บูทแล้วบูทบูท
เฮ้ยมันบูท
แจ็คค่อยๆเข้าค่อยๆเข้า
โอ้ย
ไม่เข้ามากูคนแรกเลยเหี้ย
เก็บหมด
โอ้ย
เหี้ย เข้ามานี่
แม่งโบะ
ไอ้สัตว์หัวยู่เลย
เหมือนอยู่
โอ้โหเนียนเหลือเกิน
เฮ้ยกูอยากไปตรงอื่นอยากไปตรงเอ้ยนี่
เฮ้ยแอบดูแอบดู
โอ้มันแอบดูว่าไอ้เหี้ยคุย ไม่เท่เลยเก็บคองอเข่าครับบอกเลยต้องเก็บคองอเข่า <laughs> พีท เห็นมุม
JEDDOO สดชื่นมาเพื่อนแบบ ใกล้ชิดธรรมชาติอ่ะ
natural ไอ้สัส
ธรรมชาติ
ซูเปอร์แมนบ๊ายบาย
natural
<laughs>
ชีวิตนี่ติดกับธรรมชาติมากบอกเลย รู้สึกสดชื่น
สดชื่นอ่ะ
แบบ natural
แบบฟินอ่ะลอยแหละ ตัวลอย
แบบขึ้นไปเห็นดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ย เขียว
ไปดึงดาวคนลงมา
ใช่ปะเนี่ย
ขจี ใช่ปะล่ะ คิดว่าใช่ปะล่ะคิดว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
บินแอลเหรอ
ก็ใช่ต้องใช่
บินแอลเหรอ
no clip อยู่ตอนนี้กู
ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก
no clip อยู่บินอยู่
ดูหลังคาดิฮะ
หลังคาแล้ววะ
เฮ้ยมันขึ้นมาศัตรูเดอะแฟตเดี๋ยว
หลังคาอะไรวะ ฮะ
ไล่ยิงแล้ว ต้องไล่ยิงแล้ว ไปไหนแล้ววะ
เอ้ากูโดดขึ้นไม่ได้
อะไรวะ
วิ่งหนีเอาตัวรอด JEDDOO
วิ่งหนี
ยิง
อยู่ไหนวะ
ยิง
อ๋อ
ยิงกูยิงทุกหญ้าเลยเฮ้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 ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยหาเจอยังวะ
ยัง
เดี๋ยวไอ้นี่ออก
กูรู้แล้วกูรู้ชะตากรรมกูแล้วแหละ <laughs> มีฟันมัดจำด้วยเหรอ <laughs> ขอดูหน้าหน่อยดิใครวะ
เหมือนกูเพื่อนเลือดเหลือ 3
ขอดู <laughs> ขอดูหน้าหน่อยออกไปดูหน้าหน่อยดิมองไม่เห็นตรงนี้มันเขียวใครวะ มองไม่เห็นนะ
กูให้มึงออกได้แค่นี้แหละคลัช
พี่ไทยไง
มองไม่เห็น
พี่ไทย พี่แฮกพี่แฮก
อ๋อพี่แฮกเหรอ ไหนวะ
แต่เอ๊ะ
แฮกกบโดนต้ม
ไหนวะ
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วกบโดนต้มพี่
ไปไหนกันหมดแล้วเฮีย
อุ้ย บูท
สิง
ไปไหนแล้ววะ
ฟิวชั่น
ได้เลือดมึงเหลือเท่าไหร่
ไหนวะ
หกหก
โอ้โหกูเป็น9แล้วกัน
มาแล้ว
ฟิวชั่น มันน่าบูทได้ว่ะเมื่อกี้ยาเลยสุด
เมื่อกี้บูทได้อะ
อยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้วฟ้า
ไหนวะ
บอกแล้วพี่กบโดนต้ม
ไปไหนแล้ววะ
เหมือนกูเลย
อ้าวหลุดเหรอ
ไหนใครหลุด
กบโดนต้ม เหี้ยจี
ไม่หลุดเหรอไม่
เอ้ยมีคนใกล้อยู่คนนึง
ตอนแรกกูแอบอยู่ในดงหญ้าเว้ย
ใกล้มากเลยใกล้ชิดที่สุดเลย
เสร็จแล้วก้มหัวเว้ย
คิดเลยนะ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยจิบหายหนีไปไหนแล้วมึงจะหนีไปไหนแล้ว
ไป ฟิวชั่นหนีฟิวชั่นหนีฟิวชั่นหนี
หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหน
ไปไหนแล้วอะ
หนีไปไหน
โอ้โห
อ้าวโอ้ยเหี้ยล่วง
โอ้โห
เฮ้ยอย่าปืนอย่าปืนยิงมีด
โอ้โห
เอามีดฟันเอามีดฟัน
เฮ้ยแอบน้องนะน้องนะ
ตบไปตู้ด้วย
ขี้อยู่ขี้อยู่
ปิดประตู
ขี้
ปิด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 ประตู
ปิด
ปิดไงวะ
ปิดปิด
มุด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 
ปิดปิด
ประตูเหี้ยเนี่ยมันปิดไม่ได้เหรอ
นี่ประตูอยู่ข้าง
นี่กูอีกแล้วเหรอที่กูต้องกูอยู่คนสุดท้ายเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าไปมึงขึ้นไปขึ้นไม่ขึ้นกูฟัน
เข้าไป
มัน
ขึ้นไป
ขึ้นไม่ได้มันติด
ถอยหน่อยถอย
เออ เอาประตู
ไอ้มันติด
เอ้ยประตูปิดไม่ได้
เข้ามาอัดเข้ามาอัด
มันติด มันต้องเอาคนหนึ่งออกไปสักคนหนึ่งอะเอาคนไหนดีวะ
เอาคนหนึ่งออกไปสักคนหนึ่ง
กินเน็ตผมกินว่ะ
ไอ้เหรียญ10เหรียญ10หล่น
พูดภาษาอะไร
เหรียญ10หล่นนู่นตรงนู้น
ไหนไหนไหน
หันหลังดิเออเนี่ยแหละ
เออเหี้ย ปาดคอ
เอาออกไปคนหนึ่ง เออ
ไปช่วย
อะไรวะ
เฮ้ยแล้วคนข้างในนี่มันทำเหี้ยอะไรกันในห้องน้ำเนี่ย เฮ้ยเหี้ยท่าอุบาทมากเลยเมื่อกี้
งงว่ะแอบด้วยกันแต่กูตาย
ยืนก็ยืนซ้อนกัน
เออ
อ้าว
นั่งก็นั่งอยู่ด้วยกันเหี้ย
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนไปสองคนแล้วทิ้งกูไว้หายรอบนึง
โจะไม่ใช่ เรียบร้อย เรียบร้อย
กูตายแอบอยู่ปลายหญ้ามึงก็ยังจะยิงกูโดนฟันโดนอีก
ก็กูลงมาแล้วกูติดอะไรก็ไม่รู้กูก็เลยฟันดู
เสือกบังเอิญอีก
บอกตำแหน่งด้วยนะ
โจะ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 
ใกล้ๆมั้งวะ
มลพิษเยอะเนาะ คิดเหมือนกันปะ
ใกล้ละใกล้ละ เกือบใช่เกือบใช่
ยังหลอก
ใครฮะใครใกล้ฮะ
ยังหลอก
หลอกด้วย
หลอกเธอ
หลอก
โอ๊ย
หลอก
จิบ้า จ้า
ไปไหนเพื่อน
โอ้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 
โจะ
ไอ้เหี้ยตกใจเลยสะดุ้งเลยสุด ไม่น่าเชื่อว่าจะหาเจอ
ใครเกือบบอกหน่อยอยากรู้
ใครเกือบ
อยู่ตรงนี
ใครก้ระโดดอยู่บนกล่องอะคนนั้นแหละเฮ้ย
ที่เธอ ไม่มึงอะ
ออก
ไอ้
แหละ
กูนี่หว่า
ไทยไอ้เหี้ยเอามาทำไมเฮ้ย
มันยังไม่เห็น
ไม่เห็นพ่อมึงดิ
กูได้เห็นเนี่ย
โอ้ย ต่อหน้าต่อตาวะพีทต่อหน้าต่อตาวะ
ไปหาที่แอบใหม่เฮ้ย
คาตายไอ้พีทเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
ล้มต่อหน้าเลย
เฮ้ยมาคู่เลยวะมาคู่เลยวะ
เอาละ
เฮ้ยทำไมห้องนี้เปิด
เรียบร้อย
ฟัง
เอื้อ หัวแตก ไอ้บ้านเรียกหัวแตก
เลือกเปิดแล้วไม่ปิดด้วยนะ
เอ๊ะทำไมประตูมันเปิด
เออ อ้อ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 เอามึงไม่เห็นจริงเหรอเพื่อน อะไร
มาเยี่ยมมันเลยไปหนึ่งตัวแล้ว หน้าแมวเว้ย
เอาเฮ้ยในน้ำในน้ำ
ไม่เห็นไอโด จะเจอพันิเชอร์เฉยเลย
เมื่อกี้มึงก็เลยไปหนึ่งตัวแล้ว มึงจะพูดไปทำไมล่ะ ไม่ข้ามไปเฉย
โอ๊ย โอ๊ยเหี้ย
ไอ้โน่ดูที่แอบกูดิ
ไหน คาหน้าคาตากูอีก เฮ้ย
นั่นแหละ
คือไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยเลยคือแบบที่ง่ายๆแต่ไม่มีใครหาแม่งเจอกูไม่เข้าใจเลยนะ
กระโดดไป
ไอ้เหี้ยทุกรอบเลยสัตว์
หา
คิดต่างคิดต่าง
จริงๆไอ้เหี้ยเป็ด คือแม่งทุกรอบจริงๆด้วย
คิดต่างมา
โอ้ยควายเป็นงูฉกตายหาแล้วเออ
งูฉก
มีบอกเพื่อนมีหันหน้าบอกเพื่อนด้วยนะเฮ้ยกูเจอแล้ว
ตายตายไปเหี้ยไอ้ตายตายตายนี่เอาไปตาย
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าจะมีใครเห็นผมหรือเปล่าฮะ
เห็นครับ
อ้าว หาย เห็นจริงเหรอ
เห็นนี่
ไม่จริง
เฮ้ยเอาดีๆเห็นปะเนี่ย
เห็นนี่
เห็น <laughs> อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ฮะ นี่ไงเดี๋ยวยิงให้
เดี๋ยว กูวิ่งไปยิงมึงเองไม่ต้องห่วง
<laughs> ชิบหายแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไอ้แค่มันลามหมดเลยนี่หว่ามันก็หมดอยู่เลย
เออไม่
มัวแต่ดูไง
ไม่ลืม
ไอ้ JEDDOO ตาย
เห็นจริงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอเวลาทำใจแป๊บ
เฮ้ย เนี่ยในเนี่ย
ขอเวลาทำใจแป๊บ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา
เพื่อน
ขอเวลาทำใจก่อน
ของข้าตัวเนี้ย
โอ้โหเฮ้ยโดนมันโดนหัวกู
มันจะรู้มันจะรู้
เอ้า
เอา
ไอ้เหี้ยอาราสัตว์ตายคาห้องน้ำ
ข้าวหมกส้วม
ไอ้เหี้ย
นี่คือการปลายตัวแบบทหาร
อ้าว มัน
อ้าว
เอา
พังตัว
รู้
ได้ยินเสียงเลือด
ทหารเลยมึงทีนี้
ได้ยินเสียงเลือด
ล่าดิรออะไร
เฮ้ยพี่อยู่ในน้ำนานเลือดลด
มาละมาละ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมันจะมาบอกว่า
เฮ้ยไม่ได้ทันนึก
เลว
ไม่ทันนึกโทษ จะหวังดีซะหน่อยแบบบอก
มาละมาละ
ไอ้นี่เรามานี่กันมานี่กันมานี่กันนี่นี่นี่อันนี้นี่
ตายแปด
มึงจะไปบอกเขาทำเหี้ยอะไรเหรอ
ตรงนี้เริ่มหาไม่เจอแล้ว ตรงนี้เริ่มหาไม่เจอแล้ว
แค่นี้เขาก็หาเราไม่เจอแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตัน
ไม่วะ
ไอ้เหี้ยตัวกูค้าง
เข้ามา เข้ามา
ไปเลย
หามาเลยเนาะ
ผมมันยิงออกไปข้างนอกได้เว้ย
ได้เหรอ ไม่ได้ เฮ้ยข่าวโผล่มาเนี่ย
เออว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครมาวะ
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
ตะดึงตะดึง
ใครอยู่ใกล้ ATM อ่ะ
ไปอยู่ใกล้
เอ๊ะ
ATM
กดเงินนะตัว
ในนี้หรือเปล่า ขึ้นรถเมล์ดิ
มึงดูเขาทำเหี้ยอะไรกันตรงรถเมล์วะแจ็ค
ไหนวะห้องลับ
เอ้ยไม่ใช่แจ็ค
ห้องลับมันอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้พีท มันทำเหี้ยอะไรกันตรงรถเมล์วะ
เออไม่รู้ เราเห็นจากระยะไกลก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไหนวะห้องลับมึงอ่ะ
ไปหัวเราะกันจัง
มาดิ
โคตรเหี้ยเลย
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ขอหัวเราะหน่อย
อ๋อหนึ่งสองสามพวก
อะไร ไหนไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูหาไม่เจอ
จะเจอเลยนะจะเจอเลยนะ
ไหนไหน ไหนกูหา
นี่
ไหนวะหาอ๋ออยู่นี่เหรอ ไหนไปไหนอะเอ้าไหนวะ
ข้างบนข้างบนข้างบนวิ่งไปข้างบนเลย
ไหนใครรู้ห้องลับมั้งอยู่ตรงไหนขอ
หมดแล้วขึ้นไปดี JEDDOO ขึ้นไปเร็วๆ
ห้องลับทะลุกำแพงไง
ไปหาหน่อย ทะลุหาหนึ่งละไม่มี
ว้าว
JEDDOO อย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น
โด
ไหนวะ
เดี๋ยวตัวกระตุกไอ้สัส นี่อ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่กระตุกแล้วไม่กระตุกแล้วอุ้ยอีสัส เบื่อ
ไหนวะห้องลับไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ไม่น่าเลยเพื่อนไอ้เอ้ยเสือกไปเดินพลาด
รอ5 วิแล้วกัน
ไหนเพื่อนเอาอี
บ้า
สอง
ตรงนี้กูมาดูแล้วรอบ
ไหนวะ
ว้าวสุด
นึง
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น
ไม่เห็น
เฮ้ย
มาจากไหนวะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ในน้ำ
น้ำยังไง
ก็บอกแล้วเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกเออ
เออ
ลงไปหาแป๊บ
เราไม่
ลงไปหาแป๊บ
ไหนวะ
ไม่สูงก็จบคลิปก็แค่นั้นแหละ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆอย่าลืมเก้าอี้นะ
ได้
มุกนี้เล่นอีกนานไหม
เล่นทุกคลิป
บอกแล้วต้องให้หามันต้องเล่นแบบนี้